เราต้องการคอง โลกต้องการมัน โลกต้องการกู แต่กูไม่อยากสู้กับมัน เอาละครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมบุ๋มบุ๋มในเกม Roblox Kaiju Universe กันอีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าไคจูตัวใหม่นะครับ ก็คือเจ้าคองจากภาค Skull Island หรือว่าภาค สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งถูกอัปเดตเข้ามาในเกมเลย สำหรับรูปร่างหน้าตานะครับ ก็ดูสมจริงมากๆเลย มีรอยแผลตรงหน้าอกด้วยนะครับ สำหรับคองเวอร์ชันนี้นะครับก็มีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ ฟุต หรือประมาณ สามสิบเอ็ดจุดหก เมตรนะครับ และก็มีน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ตัน สำหรับคองเวอร์ชันนี้นะครับก็จะมีขนาดที่ยังเล็กอยู่นะครับ ยังไม่โตเท่าขนาด God vs Kong นะ หน้าตานี่สมจริงมากเลยนะครับ เท่อะ ตูดงอนเชียว <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูท่าเดินนะครับ อืม ท่าเดินเหมือนในหนังเลยนะครับ เดินสองขา อย่างเท่อะ ต่อมานะครับเป็นท่าวิ่ง วิ่งไวอยู่นะ เอาไว้เกลียนได้อยู่นะครับ โดดได้ด้วย โคตรแจ่ม ต่อมาเป็นท่าโจมตีนะครับ กดท่าหนึ่ง เป็นท่า Primate Punch หรือว่าท่าชกนะ แล้วก็ท่าสองเป็นท่า Primate Slam เป็นท่าทุบ ท่าสามนะครับ เป็นท่า Primate Strike เป็นท่ากระโดดทุบนะ แล้วก็ท่าสี่นะครับ เป็นเสียงร้องครับ เสียงร้องแสดงอำนาจ นี่ มีการทุบอกนะครับ Assert Dominance และก็ท่าต่อมานะครับ Primate Roar เป็นเสียงร้องปกติของคองนะ ก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปเราไปเกรียนกันดีกว่านะครับ มาดูซิว่าคองจะเกรียนแค่ไหนครับ มีเพื่อนเราเข้ามาเล่นด้วยสองคน พี่ออนและก็ไทเกอร์นะ แต่ว่าวันนี้ผมมา test คองนะฮะยังไม่เปิดไมค์คุยแล้วกัน เดี๋ยวไปกวนพี่ออสกับไทเกอร์ดีกว่าวันนี้ <laughs> จะหาเจอหรือเปล่าวะเนี่ย นี่ผมหลบมารีวิวในมุมของภูเขาน้ำแข็งนะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย โตเกียวแล้วก็ภูเขาอื่นๆนี่เสียงโคตรดังอะ ว่ายน้ำไวเหมือนกันเนี่ย ข้างหน้าเราเจอก็อดซิลล่านะครับ พี่ออสหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ตบมอทราตายวะ พี่ออสเขาชอบเล่นก็อดซิลล่านะ จะเป็นพี่ออสหรือไม่ ร้องด้วย ร้องด้วย ไม่ใช่พี่ออสว่ะ นี่ลองทุบอกใส่นะ ยังไง เฮ้ยเขาร้องกลับว่ะ จะสู้หรือเปล่า นี่เหมือนในหนังเลยนะ แต่เรากดร้องไม่ได้อะจะร้อง นี่โอ้โหตัวโคตรใหญ่เลยก็อดซิลล่า ตัวนี้ remodel ด้วยนะครับ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเอามาเล่นให้ดูแล้วกันก็อดซิลล่าสองพันสิบสี่เนี่ยอะไรเนี่ยไดคองเฮ้ยมันจะฆ่าเราว่ะ โหมันชาร์จมันชาร์จมันชาร์จ ยังไงวะเนี่ยจะหลบยังไงวะเนี่ยโอ้โหโดนเต็มเต็ม เอ้ยไม่ค่อยแรงว่ะไม่ค่อยแรง สู้ได้อยู่สู้ได้อยู่ลองสู้ดูทุบ เออ ฟาดหางไม่โดน นี่นะเฮ้ยโอ้โหมันเหยียบโคตรแรง นี่เฮ้ยโอ้โหฟาดหาง ชิบหายละเลือดเหลือครึ่งหนึ่ง แต่มันเราก็ตีมันได้อยู่นะแต่ว่าเราเลือดน้อยกว่าเราเสียเปรียบ ต้องกระโดดทุบนะ อืมทุบฮะทุบแล้วหนีเออให้มันสมเป็นคองหน่อยเว้ยมันต้องหลบหลีก ร้องร้องร้องมันร้อง เอ้ย ทุบเข้าไป มันร้องมันตีไม่ได้ฮะ <laughs> ได้ตีฟรีสองทีมึง แน่นักเหรอไอ้ก๊อต นี่เอ้ยโอ้โหฟาดหางไม่โดน อืมทุบไปเอ้ยโอ้โหมันเหยียบ แรกฮะแรกจังหวะนี้เราได้เปรียบ อืมจะตายไหมไอ้ก๊อต เอออีกดอกเดียว อืมเออ ให้มันรู้สบ้างว่าใครใหญ่ ว้า <laughs> โคตรเกลียนอะ เจ็ตจากัวที่ว่าเกลียนแล้วนะครับตัวนี้ก็ เกลียนไม่แพ้กันเลย โอเคตอนนี้เกลียนยังไม่ได้นะครับเพราะว่าเลือดน้อยอยู่นะต้อง พักเลือดที่เกาะนี้ก่อน ยังออกไปซ่าไม่ได้ เฮ้ยมีคนเกิดครับก็อดซิลล่า เฮ้ยหายไปละเฮ้ยโอ้โหวาบไปวาบมา คนละตัวกับตัวเมื่อกี้นะครับ ลองทุบอกใส่ เขาจะเอาหรือเปล่าเอ้ยโอ้โหมีมังกร อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับจากภาค Singular Point หรือเปล่า เป็นอ่ามันชื่อแมนด้า ขี่หลังได้ไหมเนี่ยเจ้ามังกร ฉันจะขี่หลังนายเฮ้ยเอ้ยมันตีเฮ้ยเอ้ยโอ้โห มันตีตึกนะครับโอเคเราไปดีกว่า โอ้ยโอ้โหมันกัดตูดบ้าเอ้ยมันสู้อ่ะโอ้โหตีลังกาได้ด้วย อืม มันต้องสู้อ่ะต้องลองต้องลอง จะให้มันตีเราไฟเดียวไม่ได้ ทุบแม่มเฮ้ยโอ้โห ท่ามันโหดมาก นึกว่าเบลเบลด มันตามฮะตอนนี้มันตามเหมือนหมาไล่อืมทุบเข้าไป โอ้โหท่ามันโหดอยู่นะแต่มันตีเบาอ่ะผมว่าเราสู้มันได้ ไอ้ไส้เดือน เราได้เปรียบนะตอนนี้ไอ้ไส้เดือนยักษ์ทุบเข้าไป จะหนีเหรอ ตอนแรกยังเก่งอยู่เลย อืมเรียบร้อย หัวทิ่มลงดิน
ลาไปคุยกับลากมะม่วงซะ
ใครวะเนี่ยก็อดซิลล่าตัวนี้ ไอตัวเดิมเฮ้ยพี่ออสนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่ออสใจเย็น เจอกับพี่ออสว่ะ นี่คำรามใส่กันแบบในหนัง โอ้คำรามนานเหลือเกินพี่ <laughs> ทุบไปเลยสองที พี่ออสแกเลเวลห้าสิบสี่นะครับ เฮ้ย มีก็อดซิลล่าอีกตัว โอ้เยอะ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  ดูก่อนนะครับตอนนี้ เผื่อมีเหตุการณ์ เฮ้ยเอาแล้วว่ะ พี่ออสจะสู้หรือเปล่านะครับฟาดหางไปหนึ่งที เราจะไม่เข้าไปยุ่งนะครับตอนนี้ <laughs> ไอ้ก๊อตตัวนั้นนี่มันร้องอยู่นะ ยังกดท่าตีไม่ได้พี่ออสที่ใส่เอาใส่เอา จะตายแล้วไอ้ก๊อตตัวนั้น โดนพี่ออสไล่เหยียบนะ <laughs> หนีลงน้ำ มีก๊อตมาอีกตัว เฮ้ยโอ้โหก๊อตสีม่วงไอ้ไอ้นี่ไทเกอร์นี่นะ ไทเกอร์ บัดดีไทเกอร์เอ้ยโอ้โห ว่าแล้วว่าแล้ว ว่าแล้วมันต้องเปิดท่านี้ ไอ้ก๊อต burning ตัวนี้ เออเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหลืมดูเลือดชิบหายแล้วเลือดเหลือโคตรน้อย โอ้โหไทเกอร์เลเวลตั้งแปดสิบหก เราเลเวลเก้าเอง อย่ามาไล่ฉัน หนีไปอะรีบหนี ไปตามทันหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยลืมไปมันเป็นก็อดซิลล่า มันต้องว่ายน้ำทันแน่ๆโอ้โหมาแล้ว ชิบหายแล้วเอ้ย เรียบร้อยอะ ไทเกอร์ ชิบหายแล้วมันตามมาอีกแล้ว เฮ้ยโอ้ใกล้มาก อย่ามายุ่งกับฉัน ไอ้บ้าไทเกอร์ตามลาวีอยู่ได้ เฮ้ยโอ้โหปล่อยท่านี้อีกแล้ว เกลียด เกลียด ต้องหาแนวร่วมว่ะ ต้องหาแนวร่วมแถวนี้มีไหม เฮ้ยเฮ้ย กิโดร่าตีไทเกอร์ว่ะ รอดูฮะไอ้ก๊อตข้างหน้า โจมตีไทเกอร์หรือเปล่า เดี๋ยวเรารอลาสให้มันเจ็บใจ ไอ้น้องเวน โอเค เราสู้ยังไม่ได้เลยครับเราเลเวลต่ำอยู่นะ เห็นทีเราต้องฟาร์มของให้เวลเยอะกว่านี้นะครับ ถึงจะสู้คนอื่นได้ มูโตวิ่งเข้าไปยังไงฮะ เข้าไปสู้กับไทเกอร์ว่ะ ตอนนี้เหมือนไทเกอร์ ไม่เชิงว่าโดนรุมนะ สู้กันมั่วเลย ชินก็อตยิงพลังใส่กิโดร่าเอ้ยไทเกอร์มันเลือดน้อยแล้วว่ะ จังหวะนี้โอกาสมาถึงแล้วจะไปไหน ไอ้น้องเวนเออเรียบร้อย หัวทิ่มพอใจแล้ว <laughs> ได้ล้างแค้นพอใจแล้ว เฮ้ย มีความสุข เฮ้ยด้านหลังนะครับมีการสู้กัน กิโดร่าสู้กับก็อดซิลล่า เฮ้ยโอ้โหด้านหลังชิน ปล่อยลำแสงขึ้นไปนะใส่กิโดร่าว่ะ ยังไง ตอนนี้กิโดร่าจะแย่นะครับเมื่อกี้เขาช่วยช่วยเราอะ แต่ก็อดซิลล่าตัวนี้พีออสนี่นะ พีออสโอ้โหกระทืบ กระทืบกิโดร่าเรียบร้อยอะกิโดร่าตาย พีออสรอดเฉย ยังไงเดี๋ยว เลือดน้อยจังผมขอนะพี่ออส ผมขอเลเวล อืม เออแล้วเขาไปโจมตีกลับด้วยนะ <laughs> เขามอบเขามอบ เฮ้ยมีก็อดซิลล่าไล่เราอะ ตอนนี้ก็อดซิลล่าที่เห็นเหตุการณ์เมื่อกี้น่าจะ อยากฆ่าเรามากแล้ว เราไปโจมตีพี่ออส เราต้องย้ายอะ เอามุมนี้แล้วกัน โอเค แค่นี้ก็ไม่มีใครเห็น เฮ้ยมีก็อดซิลล่าเดินมาวะ เดินมาใครวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหกระทืบเลยชิบหายละ เวลอะไรวะเนี่ย ยี่สิบยี่สิบสาม น่าจะไหวอะน่าจะไหว รอดมาไกล อืม เออ ตีแล้วหลบอะ อืมเอ้ย เจอฟาดหาง เอ้ยโอ้โห โอ้ยหมุนไวไป ทุบเข้าไป เราต้องวิ่งอะเราต้องวิ่ง อืม ต้องหลบหลีกต้องหลบหลีก มา ตามมา ไม่ตีว่ะเฮ้ยโอ้โหมันวับไอ้หนอนอย่านะไอ้หนอน อย่ามายุ่งกับฉัน ไอ้ก็อดซิลล่าจะไปไหน มันหนีอ่ะมันหนีอ่ะมันไม่สู้อ่ะ เฮ้ยเจ็ตจากัวเฮ้ยไทเกอร์นี่นะ <laughs> แต่งสีเลยแปลกๆมาเนี่ยเฮ้ยไทเกอร์มาช่วยเราว่ะ มาดูซิว่าคองกับเจ็ตจากัวรวมพลังกันแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง ไอ้ก๊อตไปหาเพื่อน ไปหาเพื่อนว่ะ ลุมยำมันไทเกอร์ อืมทุบมัน จะตายแล้วไทเกอร์ ไทเกอร์ควงสว่าน ทุบเข้าไปเออเรียบร้อย เป็นไงล่ะ ยำรวมมิตร โอ้โหเรานี่ตัวเล็กกว่าไทเกอร์อีกนะ ก็อย่างว่าเราเป็นคองที่อยู่บนเกาะกะโหลกนะฮะยังไม่ได้ เป็นภาค God vs Kong เฮ้ยตัวเดิมหรือเปล่าวะเนี่ย จำชื่อไม่ได้ ไอตัวที่เราฆ่าเมื่อกี้ เฮ้ยตัวเดิมนี่หว่า เฮ้ยแต่มันไม่ทำอะไรเรานะครับก็ปล่อยมันไปแล้วกัน ถือซะว่าสงเคราะห์ ว่าไงเจ้าหนอนทราย มัทราน้อย ขี่หลังได้ด้วยนะ น่ารักอ่ะ โอ้โห ไทเกอร์ จริงๆผมผมควรอยู่ด้านบนนะผมตัวเล็กสุด กลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติไปแล้วนะการขี่หลังเนี่ย เจอกันทีไรนี่ต้องขี่หลังกันทุกที เฮ้ยตอนนี้พี่ออสเจอกับไอ้แมงมุมนะครับ ไอ้ตัวนี้เกลียนมากพี่ออสจะสู้ได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โห พี่ออสยังไงโอ้โหพี่ออสตายอะ ไอ้แมงมุมบ้ามันทำร้ายพี่ออส รู้มัน ทุบเข้าไป อืมเฮ้ยอืมจะไปไหนจะไปไหน วิ่งไวมากอืมทุบเข้าไป ไม่โดน อืมเรียบร้อย เฮ้ยโอ้โหเมกากิลัสอะไรของมันเนี่ย ยังไงฮะ เฮ้ยมันตีแล้ววะมันตีแล้ววะ พี่ออสกระทืบเข้าไปแล้ว <laughs> ไทเกอร์กระโดดถีบ ตอนนี้เมกากิลัสบินหนี นึกว่าจะแน่วะ เป็นไง เรามี กองหนุนค่อนข้างดีนะ บินหนีไปแล้ว เดี๋ยวปีนตึกนะทำเหมือนในหนัง นี่แน่ <laughs> ตีคนอื่นไปมั่ว เฮ้ยด้านหลังไอ้แมงมุมมา มันต้องมาแก้แค้นแน่ๆเลยแบบนี้ ตรงมาแล้ว เฮ้ยโอ้โหมันมันพุ่งใส่เรา มันจะเอาเราว่ะ ช่วยด้วยเฮ้ยไทเกอร์มากระโดดถีบแล้วพี่ออสกระทืบลงไป โอ้โหไม่กล้าเข้าตอนนี้เลยครับเพราะว่าเดี๋ยวโดนกันเอง เรียบร้อยฮะไทเกอร์ตาย พี่ออสพี่ออส พี่ออสตายฮะ มาตอนนี้เราต้องล้างแค้น ให้พี่น้องของเรา ไม่ตายแล้วไม่ตายแล้วโอ้โหมันตีแรงมากเรียบร้อย เราก็เกือบตายนะ โอ้โห สามรุมหนึ่ง เมื่อกี้ลืมดูเวลมาเลย มันโหดมากอะไอแมงมุมเนี้ยเกลียนด้วย ควร nerf มันหน่อยนะก็ซิล่าควรเก่งกว่ามันอะ ตอนนี้ต้องพักเลือดก่อนนะครับ เจ็บหนักมาก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ก็ถ้าใครชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะครับ